สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามา เปิดราคานะครับพี่น้องพ่อพันธุ์นะครับ เลือดร้อยนะครับผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูงนะครับพี่น้อง ก็อยู่ที่ คอกของพี่ช่วยนะครับ อยู่ตำบลวังค่อมนะครับอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ โอ้ลมแห้งนะครับพี่น้องมื้อนี้ลมแห้ง DR นะครับพี่น้องรับประกันทับนะครับ เดี๋ยวใบเพชรเดี๋ยวผมจะแปะใส่ในคลิปให้นะครับพี่น้อง ว่า ปี64นะครับ ว่าปี64นะครับพี่น้อง เปิดไว้ 40,000 นะพี่น้องต่อรองได้นะครับ รับประกันการทับให้นะครับ ไปคุ้มฝูงได้เลยนะครับพี่น้อง ใคร สวยนะครับใคร ซ้ำกันเลยนะพี่น้องเป็นว่า เท่านะครับแต่โบโบดนะครับตัวนี้ นะครับ จะผอมจักหน่อยนะครับเป็นว่าปล่อยเลี้ยงมากนะพี่น้อง นี่นะครับ ทับได้แล้วนะพี่น้อง ทับได้แล้วนะครับ ให้เบิ่งไข่นะพี่น้องไข่สวยนะครับ กระดูกโครงสร้างก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องว่า2 ปี กว่านะครับ64นะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวแดงอีกตัวหนึ่งนะครับ มาเบิ่งตัวแดงอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง LT นะครับแบรนด์ LT นะครับ อายุกะใกล้ๆกันนะพี่น้อง ตัวนี้เป็นแดงนะครับ โบดเข้มนะครับพี่น้อง โบดเข้มๆเลยนะพี่น้อง นะครับเบิ่ง ไข่นะพี่น้องไข่ดำนะครับ ตูดดำนะพี่น้อง นี่นะครับ โบดเข้มดีนะพี่น้อง นี่นะครับ ตัวนี้โบทเข้มๆจัดๆเลยนะครับพี่น้อง สีแดงนะครับกับมีลาย เดนะครับ รับประกันทับให้ทั้งสองตัวนะพี่น้อง ตัวนี้เปิดไว้ 48,000 นะครับต่อรองได้นะพี่น้อง งัวเลี้ยง ไล่ฝูงนะครับก็จะผอม จักหน่อยนะครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับพี่น้อง โบท เข้มดีนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหน้านะพี่น้องรอบหน้า นี่นะครับ หนังดำนะพี่น้อง หนังดำขอบตาดำนะครับตัวนี้ โบดเข้มอีหลีนะครับ มาดู โบทนะครับ สาวโบทนะครับพี่น้องอีก คู่นึงนะครับ เป็นเท่าโบทนะครับพี่น้อง นี่นะครับ คู่กันเลยนะพี่น้อง ตัวน้อยซ้ายมือนะครับ 26,000 นะครับ ตัว ขวามือนะครับตัวใหญ่ 28,000 นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นสาวโบทนะครับเข้มๆเลยนะครับ หนาดีนะพี่น้องเนี่ย นี่นะครับ ประมาณ นี่นะครับ หนาย่นดีนะครับ สีคล้ายๆกันเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องหนานะครับ ตัวนี้ 26,000 นะครับพี่น้อง โอ้หนานะพี่น้อง แล้วก็มี ตัวนี้ตัวใหญ่กว่านะครับ 28,000 กระดูกโครงสร้างดีนะครับ โบดเข้มๆเลยนะครับ โบดเข้มอย่างคักเลยนะครับ นี่ ตัวผู้นะพี่น้องย่างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้นะพี่น้องเบอร์โทร เฟซนะครับติดต่อสนใจ โทรมานะครับ นะครับให้เบิ่งข้างหน้านะพี่น้อง แต่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ในคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ